สวัสดี สวัสดีนักเรียน มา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 เรียนด้วยกัน สวัสดี สวัสดีนักเรียน มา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 เรียนด้วยกัน สวัสดีจ้าเด็กๆ พบกับครูต่อยอีกแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะพบกันวันนี้วันอะไรคะ วันจันทร์ที่ เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 วันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม พศ 2564 แล้วครูต่อยถามย้อนหลังหน่อยว่า วันหยุด2วันเด็กๆไปพักผ่อน แบบไหนกันมั่ง ถ่ายคลิปส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าเด็กๆไปทำอะไรมา วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การพักผ่อนและประโยชน์ของการพักผ่อน อยากรู้หรือยังไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆจ๋ารู้ไหมจ้าว่าการพักผ่อนคืออะไร การพักผ่อนก็คือการพักผ่อนระหว่างการทำงานหรือการเล่น เพื่อผ่อนคลายความเครียดและลดความเหน็ดเหนื่อยลง การพักผ่อนของเรามี2ประเภทนะคะ ก็คือการพักผ่อนร่างกาย การพักผ่อนจิตใจ การพักผ่อนร่างกายก็คือการหยุดพักหลังจากการออกกำลังกาย หรือการเรียนหนังสือของเรา โดยการพักหรือนอนหลับเป็นต้นนะจ๊ะ การพักผ่อน จิตใจหมายถึงการหยุดนึกคิดเรื่องใดๆที่เราคิดมานานแสนนาน ซึ่งทำให้เราเกิดการวิตกกังวล เราก็พักผ่อนด้วยการอาจจะนั่งสมาธิ หรือการเล่นดนตรีก็ได้นะคะ ซึ่งจะทำให้เราผ่อนคลายหรือสบายใจขึ้นมาใช่ไหมคะ ประโยชน์ของการพักผ่อนนะจ๊ะเด็กๆมีหลายอย่างเลย เด็กๆอยากรู้ไหม ที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กๆก็คือ ทำให้เด็กๆฉลาดขึ้นและมีความจำที่ดีขึ้น นะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆพักผ่อน 7-8 ชั่วโมงต่อวันจะช่วยให้ร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยถนอมดวงตาของเราไม่ให้พร่ามัวและสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ไม่ทำให้เราปวดหัว แล้วก็จะทำให้ร่างกายเราลดความตึงเครียด แล้วสดชื่น ทำให้สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ และที่สำคัญก็คือการลดอุบัติเหตุ เนื่องจากถ้าเกิดเราพักผ่อนเต็มที่ การทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออย่างหลายๆอย่าง เราสามารถตั้งสติและทำให้ ลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะจ๊ะ เด็กๆจ๋าเด็กๆได้เรียนรู้ประโยชน์ของการพักผ่อนแล้วนะคะ เด็กๆช่วยครูต่อยสรุปหน่อยสิคะว่าการพักผ่อนมีอะไรมั่ง ติ๊กตอกติ๊กตอกการอะไรคะ นอนใช่ไหมคะ นอนหลับพักผ่อน 2คือการอะไรคะ นั่งอะไรคะ นั่งสมาธิ อะไรอีก การออกกำลังกาย บางคนชอบอะไรคะ ชอบฟังอะไรคะ ฟังเพลง ดูหนัง หรือเด็กๆบางคนคลายเครียดโดยการเล่นเกม แต่ว่าเด็กๆเล่นให้น้อยลงหน่อยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของการพักผ่อนแล้ว เด็กๆต้องนอนพักผ่อนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงนะคะ เพื่อประโยชน์ของเด็กๆก็คือทำให้เด็กๆเรียนดีขึ้น ฉลาดขึ้น ความจำที่ดีขึ้น แล้วร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ สดชื่นใช่ไหมจ๊ะ ใบงานวันนี้นะคะ เด็กๆครูต่อยให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามและเขียนตามเส้นรอยประ ฝากเด็กๆไปฝึกอ่านกอไก่ถึงฮอระฮูกด้วยนะคะ และดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ